มา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่ผมใน SOLAYE ONLY เช่นเคยอยู่เกมไซออนไลน์นะจ๊ะ ก็ตามชื่อคลิปนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการผสม สัตว์เลี้ยง 2 ตัวนะครับ โดยตอนนี้มันเป็น late ด้วยนะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:15 น.ครับ เที่ยงคืน 15 นาทีนะครับ เป็น late ของยุ่นยูยูชื่ออะไรสักอย่างแหละอ่ะมา ผสมกันเลย 2 ตัวนะครับ <laughs> ทั้ง 2 ตัวประเด็น คือมันใช้เยอะมาก มึงจะใช้เยอะไปไหนนะครับนะอ่ะผสมครับ ผมจะขอเก็บซารันไว้ 1 ตัวนะครับนะ โอเค พร้อมไหม ใจบอกมา 30,000 ครับ 4 ดาว มา 4 ดาวมันมีไม่ค่อยหลายตัวครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย กูมีแล้ว กูมีแล้ว ช้ำช้ำ เลือดแทบกระอักครับนะ มา ตัวที่ 2 ครับ ไม่เอาจูซีซีเมื่อกี้นะ ไว้ใจ บอกมา จริงจังจริงจังจริงจังเป่ง ปรบมือครับปรบมือโคตรยากได้มิกครับ โอ้โห ผมนี่ น้องมิกครับนะ ได้น้องมิกมาเย็ด เย็ดถือว่าดีครับน้องมิกดูดิจูซีออกมาทำไมมี2ตัวแล้ววะ นี่ครับมิกครับ มิกมันจะเพิ่มผลของการสนับสนุนสัตว์เลี้ยงครับ นะโดยเพิ่มปริมาณทองที่เราได้รับนะครับ เพิ่มอีก300เต็มเต็มเต็มว้าวนะบัดนาวคลิปมันยังไม่ยาว ขอไป test หน่อยละกัน test ไงวะ test ไงวะ ไปที่ระดับง่ายเลยละกัน เราจะ test อย่างนี้นะครับ ไปที่ 1-1 นะครับ มา มาดูซิ ว่าปกติมันได้รอบละเท่าไหร่นะครับมา เงินนะครับเอาเงินนะเอาเงินเอาเงิน โอ้ได้มิกมาดีจอยแวบดีจอยดีจอย ดีจอย โหเอาตัวเอาเวกมาลง 1-1 โคตรเทพอะ โคตรรังแกประชาชนมาก แล้วไม่ได้กดคูณ2ลืมไป <laughs> ก็ว่าทำไมภาพมันช้าๆวะ15นะ15 เอาไง <laughs> มึงจะยังอุตส่าห์ยกโล่กลัวตายเป็นยังไงดูด damage จากปุกิเดี๋ยวปุกิตีมาตายนะอะไรเงี้ย โอเคตับตัวไป โหดสัตว์รัสเซีย <laughs> ได้28นะครับโอเคไหม คือน้อยมาก อ่ะ28บวกกับอีก41เป็น เท่าไหร่วะ เป็น69ใช่ไหม เป็น69นะครับโอเค ฉะนั้นเราจะทำการ ใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปแล้วนะครับโอเคไหม ถ้ามันเพิ่มตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนมากนะครับเพราะว่ามันเพิ่มยังไม่ถึง100เลยนะครับ ไหนว่ามิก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  กุ้งยิงกุ้งยิงอะไรของมึงวะอิโซลาเย่ นะครับ ผมขอกดหมดผจญภัยด้วยกัน จะได้เห็นเลขชัดๆนะครับ เดี๋ยวดิ กดหมดผจญภัยมันก็หักตังค์กูดิวะ เอามาไม่ได้ลืมไป กดหมดผจญภัยมันก็หักตังค์ดินะครับ ไม่ได้ เอาโอเค เพชรลงไปเลย ไปได้โลกเอากุญแจไม่พอ แม่เหมืองเอ้ยเหมืองวะ <laughs> เหมือนรถไม่มีน้ำมันนะครับ ซื้อเรียบร้อย Let's go มาตีเข้าไป ตีมาดังแม่งก็ตายละ <laughs> มิกครับ นะเป็นกล้องดำๆ แสงเจิดจ้า 7,000 นะครับ เห็นไหม ได้322ครับเพิ่มมาอีก300นะง่า โอเคนะครับคือมันจะเพิ่มมา300อย่างนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหม322นะเพิ่มมาเพราะมิกครับนะผมนี่แทบจะเทปูนซีเมนต์เลยอันนั้นคนละมิกละ <laughs> นะครับโอเคครับก็เพิ่มมาอย่างนี้เลย300ก็ เพิ่มตังมา300เลยก็ถือว่าดีเวลาเราต้องการฟาร์มเมืองนี้จัดเลยครับมิกนะครับนะดวงดีครับนะวู้ดีใจฮิวฮิวฮิวโอ เคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you again tomorrow bye bye.
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。